ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงจุดหมายเลยนะครับ จุดที่เมื่อกี้ที่ พักแล้วก็มาถึงนั่นนะครับ เป็นแค่จุดพักชมวิวเฉยๆนะครับ ยังต้องไปกันต่ออีกนะครับ โห แต่ทุกคนสังเกตดู ขึ้นมาบนนี้นะครับ มีพวกมอสเต็มไปหมดเลยนะครับ เหมือนกับว่าพวกป่าดึกดำบรรพ์ที่มีไดโนเสาร์อะไรอยู่เลยนะครับ ดู พวกผาหินนี่ สวยงามมากเลย ดูรากไม้ โอ้โห เป็นไม้แบบยุคไดโนเสาร์แน่นอนเลยนะครับ บนนี้ ส่วนเรื่องอากาศไม่ต้องพูดถึงครับ ลมเย็นตลอดเลย แล้วก็นี่ ขนผมนี่ลุกตั้งหมดเลยนะ อากาศเย็นมาก เถาวัลย์อะไร ก็มีมอสเกาะเต็มเลย ต้นไม้อะไรก็ เขียวขจีหมดเลยนะครับ เป็นแบบนั้นหมดเลย วันนี้นี่น่าจะ มีอากาศเย็นแล้วก็ลมตีตลอดละอองอะไรอย่างเงี้ยเข้าตลอดนะครับ โอ้ สุดยอดมาก ป่าไดโนเสาร์นะครับ บนนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนกับว่า ถ้ำนะครับ เหมือนกับว่ามีรอยกันมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนป่าแน่นอน โอ้โห มีการก่อไฟด้วยก้อนหินด้วยนะครับ
ใช่
โอ้โห สวยงามจริงๆ
นั่นแหละครับตามที่พี่ไอซ์พูดเลยฮะ
โอ้ไป อยู่จนแบบ โอ้โห รากไม้นะครับ ยาวลงมาเลื้อยลงมาถึงตรงนี้ น่าจะอพยพไปไม่นานนะครับ ระหว่างที่เดินมานะครับ ทุกคน ผมมองตรงนี้นี่ เหมือนกับว่า เป็นชั้นหินที่แบบสวยงามจริงๆ สมกับที่เป็น ป่าดึกดำบรรพ์เลยนะครับ ดูนี่ โอ้โห มีรากไม้เลื้อยลงมาเต็มไปหมดเลย ระยนระยานอย่างนี้เลยนะครับ แต่ตรงบริเวณนี้ ผมคิดว่าถ้า ฝนตกหนักๆนะครับ เราก็สามารถมานอนพักได้จริงๆนะครับ ตรงนี้นี่ อาจจะไม่ได้กว้างมาก อาจจะไม่ได้สบาย แต่ว่า น่าจะนอนพักได้นะครับ แต่ก็อาจจะเสี่ยงกับพวกแมลงมีพิษ หรือว่า พวกงูที่มีพิษนะครับ เพราะว่าพื้นที่แบบนี้นี่ มันเป็นป่า ที่คล้ายๆป่าดึกดำบรรพ์เลยนะครับ พวกมอสอะไรมัน เข้าเต็มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อดีกว่านะครับ หลังจากที่พาทุกคนไปชมจุดสวยๆบนเขานี้นะครับ ไป นี่ ต้นไม้อะไรไม่รู้ นี่เปลือกสีแดงๆเลย นี่ โอ้ยเป็นไม้ที่แปลกๆก็นี่ก็จะเป็นการเข้ามาเจอครั้งแรกเหมือนกันครับเต็มไปหมดเลย นี่ต้นไม้พวกนี้ผมไม่แน่ใจว่า มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ ลำต้น ต้นจะสีแดงๆนะครับไม่มีความรู้เลยนะครับก็ขอขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับแต่ก็พาทุกๆคนมาชมแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยอันนี้นี่จะคล้ายๆต้นฝรั่งแถวบ้านเลยก็จะรอบๆแบบนี้นะครับ แต่นี่ขึ้นอยู่บนเขาเลยนะ โหไปเดี๋ยวเราตามคนอื่นไม่ทัน เนี่ยเต็มไปหมดเลย กล้วยไม้โอ้ สวยงามจริงๆ โอ้ บนนี้นี่สุดยอดมากเลยครับเขาที่นี่ ตันไม่ทันคนอื่นแล้วนะครับต้องเดินไปเรื่อยๆเดินไวหน่อยนะครับ มิเช่นนั้น ก็อาจจะเดินคนเดียวโดดๆเลยนะครับ เห็นบอกว่าถ้าไปทะลุฝั่งนู้น จะสวยงามมากนะครับโอ้โห ดูนี่ดูนี่ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆสิโอ้โห ตรงนี้นี่ มาพักได้เลยนะครับทุกคนตรงนี้ โอ้โห สวยงามมากเป็นชั้นโขกหินเป็นหินแบบนี้หมดเลย ไปคุยกันต่อเมื่อกี้บอกว่า ถ้าเราเดินทะลุป่านี้ไปฝั่งด้านนู้น จะสวยงามมากกับเราอยู่บนสวรรค์เลยนะครับ ตรงนี้ เห็นมีกางเกงหรือว่าเสื้ออยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นพรานที่มา เข้าป่าที่นี่นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆโอ้ตรงนี้ก็ ดูพวกไม้นี่ครับโอ้โห หนามเต็มเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งน้ำแต่ว่าแห้งหมดแล้ว พวกน้ำนี้ก็ ออกสี เหมือนกับน้ำกร่อยเลย โอ้โหเป็นบ่อเล็กๆนะครับนี่นี่พื้นดินเริ่มเป็นทรายแล้ว โอ้โหทรายชัดๆเลย นี่อ๋อนี่ไง นี่นี่นี่มีน้ำ แต่สีเหมือนน้ำกร่อยเลยนะครับ โอ้ ไป เราก็ต้องเดินตามทางไปก่อน เฮ้ยทะลุแล้วครับทุกคน ไหน มาถึงฝั่งนี้โอ้โห ว้าว ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ดูนี่ โอ้โหอ้าว ตอนนี้คือเสียงเงียบไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนแล้วนะเนี่ย โอ้เดินไปทางไหนเนี่ย เดินไปมั่วๆแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าใช่ไปทางนี้หรือเปล่า โอ้ย ไม่รู้ละว่าเขาไปกันทางไหน ตอนนี้ ขึ้นหาก่อน โอ้ ขึ้นไปหานะครับว่าเขาไปกันทางไหนแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เงียบเชียบเลย อ๋อเขาไปทางนู้น นู่น โอ้โห ผมมาผิดที่ เขาน่าจะล็อกตัง พื้นด้านล่าง โอ้โหทุกคน หินที่ตั้งตรงนี้ สวยงามมาก เหมือนกับว่ามีคนเอาไปตั้งไว้เลย โอ้โหตรงนี้ นี่ให้ทุกคนดู ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับว่า บนเขานี้เป็นผาหินหมดเลยนะสวยงามจริงๆแล้วพวกไม้ อันนี้ ดู รู้สึกไงกันบ้างเหมือนกับว่าอยู่ในยุคไดโนเสาร์เลย โอ้โห สวยงามมากครับ นี่แม้กระทั่งพวก คล้ายๆหญ้าแฝกนี่นะ ก็ยังเป็นเหมือนเลย โอ้
โอ้โหทุกคน นี่ก็จะเป็นในพวกไม้ที่ สวยๆนะ ที่ไปเหมือนกับอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่ได้มาสายนี้นะครับที่เอาไปประดับนะครับ
สวยมากนี่นี่นี่เราเจอกับต้นใหญ่เลยโอ้โหสวยงามมาก โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับทุกคน โอ้โหเยอะด้วยนี่นี่นี่ต้นเล็กๆยังไม่ใหญ่ ว้าวตอนนี้นะครับก็มาถึงจุดที่คิดว่าทุกๆคนจะมาพักตรงบริเวณนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ฝั่งตรงด้านด้านหลังนี้นะครับก็จะมีลำธารเล็กๆไหลอยู่นะครับตรงช่องโขกหินที่มีต้นไม้นี้เลยนะครับไหลลงมาตรงช่องนี้แล้วก็ไปทะลุด้านล่างนะครับพวกผมก็จะมาพักอยู่ตรงบริเวณนี้กัน แต่ยังไม่รู้เลยว่าผมเนี่ยจะไปพักตรงบริเวณฝั่งไหนนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์แล้วก็ดูพื้นที่ก่อนว่าแต่ละคน พักอยู่ตรงไหนนะครับแต่ก็จะพักใกล้ๆกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ พวกผมไปยังที่พักเสร็จนะครับผมก็เดินมาสำรวจป่ากับ น้องโจโฉนะครับเราสองคนมา เดินสำรวจดูนะครับพวก แมลงอะไรต่างๆด้วยแล้วก็ผมก็จะ มาเดินสำรวจดูพวกไม้สวยๆเพื่อถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่อย่างต้นนี้นี่ออกดอกสวยงามมากสีแดงเลยนะครับ สวยงามจริงๆนี่ก็จะเป็นกล้วยไม้ถ้าเดาไม่ผิดนี่จะเป็นกุหลาบพันปีหรือเปล่านะครับ ดอกสีแดงๆแบบนี้ สวยงามจริงๆโอ้ยต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็สวย โอ้โหพวกพืชไม้อะไรต่าง ต่างก็เยอะนะครับแล้วก็แปลกๆด้วย ไปเดี๋ยวเราตามน้องโจโฉไป กล้วยไม้เยอะมาก โอ้ยเสียงนกอะไรก็ร้องใกล้ๆนี่นะครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โห อันนี้เป็นมอสที่ขึ้นสวยมาก นี่ โอ้โห
สเฟกนัมมอสพี่ไอ้
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
สเฟกนัมมอส
สเปคหน้ามอสโอ้โหสวยงามจริงๆนุ่มมากเลยนะครับเอามือแตะเงี้ย ทุกคน โอ้เยอะมาก ต้องมากับน้องโจโฉนี่นะครับจะได้ ความรู้ติดตัวบ้างนะครับพอไปใช้ชีวิตในป่า คือผมเนี่ยมีแต่ประสบการณ์นะครับความรู้ ในด้านต่างๆไม่มีนะครับ ก็ดีนี่สเปคหน้ามอสเนี่ยเห็นไหมได้แล้ว ใหม่ๆไม่อย่างนั้นนี่ ก็จะมอสอย่างเดียวนะครับ นิ่มนิ่มมากๆไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า โอ้โห มาตรงนี้นะครับทุกคน สวยงามมากเลย รากไม้นะครับปกคลุมก้อนหินเต็มไปหมดเลยนะครับดูนี่ โอ้โห สวยงามจริงๆ อันนี้สวยแบบธรรมชาติเลยนะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย เหมือนต้นทรายแต่จริงๆไม่ใช่ต้นทรายนะครับพวกนี้เป็นต้นไม้ธรรมดา แต่ เพื่อความอยู่รอดของต้นไม้นะครับต้องหาอาหารเลี้ยงลำต้นนะครับก็เลยต้องเอารากนะครับไปหามุกหาพื้นหาดินแล้วก็เกาะกับก้อนหิน อย่างที่ทุกๆคนเห็นนี่เลยนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆเถาวัลย์ก็มีด้วยนะครับไม่ใช่ไม่มี ว้าวสุดยอด อุ้ยนี่โอ้โหที่แรกคิดว่างูแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ไปเราไปดูฝั่งนู้น เมื่อกี้ เห็นน้องโจโฉบอกว่าเจอ รูบึ้งนะครับ ไปไปดูดูฝั่งนู้นดีกว่าเป็นยังไงครับ นี่
ตรงนี้พี่ไอ้
ตรงไหน
นี่
รูบึ้ง
รูบึ้งหรือรูแมงมุมทารันทูล่า
อ๋อเฮ้ยปกติจะอยู่ในดินไม่ใช่เหรอรูบึ้ง
ใช่แต่อันนี้มันอยู่บน รูไม้
เออ
แปลกมากเลย
โอ้
สุดยอดเลยฮะแปลก
ถือว่าได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆเนาะ
ใช่
มันน่าจะเห็นตัวเนาะแต่ไม่เห็น
ใช่ครับมันไม่เห็นตัวนะ
ต้องรอดูตรงกลางคืนถ้าเกิดมีโอกาสเจอเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับเราก็สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ
ต้นนี้ก็สวยนะดูดิคล้ายๆกับไอ้ต้นนกคุ้มไฟอ่ะ
อืม เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนอยู่บ้านเรานะ
ใช่
อืม
แต่นกคุ้มไฟนี่มันจะมีลวดลาย
จะมี คล้ายๆด่าง อยู่ตรงกระจายกระจายอยู่แถวนี้
ใช่ อาจจะเป็นพืชสมุนไพรที่หายากเหมือนนกคุ้มไฟก็ได้
แล้วก็ <laughs> ไป เราก็สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ
แต่ช่วงประมาณสี่ห้า
但我就扫到电脑了，ผมกับน้องโจโฉนะครับเราก็จะ กลับไปยังแคมป์แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันใกล้มืดแล้วนะครับ ก็เจออะไรเยอะแยะเลยนะครับพวกแมลง แล้วก็ ด้วงนะครับอะไรต่างๆเยอะเลยนะครับแต่จำชื่อไม่ได้ละเพิ่งจะได้ความรู้นะครับก็คืนไปหมดแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องไปดูใหม่ที่ช่องอ่าโจโฉสิภวัฒน์นะครับหรือว่าแค่ไปเสิร์ฟใน YouTube ว่าโจโฉ ก็เจอแล้วนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ตามมาดูแล้วก็ มา สำรวจ นะครับเป็นเพื่อนน้องโจโฉเผื่อจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> เหมือนกับว่า ไม่ตั้งใจเรียนครับแต่จริงๆแล้วก็คงแก่แล้วนะครับก็เลยจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับพอ เห็นหมดก็น้องโจโฉบอกหมดก็ลืมนะครับ จำได้ตอนที่บอกอธิบายแค่นั้นเองนะครับถ้าใครอยาก รู้เกี่ยวกับแมลงหรือว่าพวกสัตว์ต่างๆหรือว่าสัตว์มีพิษนะครับ ก็ไปเสิร์ฟดูใน YouTube เอานะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปยังที่พักดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็สวยเนาะโจเนาะ
ใช่
โอ้
หญ้ามันเหมือนกับมีคนปลูกไว้นะเป็นกอพุ่มๆอ่ะ
<laughs> ใช่
ก็เหมือนเป็นแถวๆแล้ว
สวยงามจริงๆ มีดอกด้วยถ้ามันตึกๆหน่อยนี่ ช็อตนี้นี่ สวยเลยสวยมากนะ ขอนกพูด หลังจากที่เราสองคนกลับมาถึงนะครับโอ้โห ที่พงที่พักอะไรเคลียร์หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไหนน้องป๋องนอนไหน
เปลข้างในนี่เลยพี่
เปลนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
บ้า
เต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหมีการแบ่งเขตด้วยนะครับ อ่ากระโปรงกระเป๋าน้องพันนอนไหน
ตาย
น้องพันนอนไหน
ในเต็นท์พี่ก็ต้องนอนในเต็นท์เนี่ยพี่นอนไหม
อ๋อ โอ้โห พี่นอนนอกก็ได้ นอนในร่องโอ้โหหยอกหยอกหยอก นี่น้องพันนอนในเต็นท์ อ้าว ใครนอนในไฟชิด
นี่ครับสี่ชีวิต
สี่ชีวิตที่ยังเหลืออยู่ โอ้โห นี่คุณจรจัด
ใช่แล้วผมขโมย
ก็เข้าไปนอนในเต็นท์
ขโมยไฟชีตพี่ไอซ์มานะ
แล้วใช้เลยเดี๋ยวถ้าฝนตกก็ค่อยโยนกระเป๋าเข้าไป
ดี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 
โอเคประมาณนี้ พวกผมก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับใกล้จะมืดนะครับอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว โอ้โหไม่แน่นะครับทุกคน มองไปด้านบนนี้ เมฆกำลังเคลื่อนที่มาเลยนะครับมีลมเบาๆแต่ว่าเย็นมากนะครับอยู่บนเขานี้ตอนนี้ก็คือมองไปด้านล่าง แต่ละคนก็ไปอยู่ใกล้กองไฟกันหมดแล้วนะครับ ขณะผมใส่เสื้อแขนยาวแล้วยันเย็นเลยนะครับสมจริงๆนะครับบนยอดเขา โอ้ หนาวมากเย็นจริงๆเดี๋ยวไปผิงไฟด้วยดีกว่านะครับ
นี่แหละนะ เส้นทางการทำมาหากินนะ เราจะ อยู่กันอย่างมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนนะ
ผมเชื่อใจเบอร์ตู้เหมือนที่ทุกคนเชื่อใจผม
ร่วมถูกร่วมทุกข์
โอ้ยทุกคนครับนี่ก็จะเป็นกับข้าวเย็นของพวกผมนะครับคุยกันเสียงดังเลยนี่ก็จะเป็นมาม่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ปลากระป๋องแค่เก่าไปเยอะ
อยู่ตรงนี้ นี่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 
ใส่เกลือเยอะๆอย่างนั้นนี่ไม่พอ
อืมกับข้าวอย่างดีนะครับคนชิม
เนี่ย ยังไม่ถึงห้าสิบบาทเลย
โอ้หนูซื้อกันเจียว
คนชิมนะครับโจโฉ
เป็นน้อยมือ
เดี๋ยวผมก็จะกินข้าวเย็นกันนะครับ
แต่ละมือแต่ละวัน
โอเค กินข้าวเย็นแล้วก็เดี๋ยวก็จะพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้จะพาทุกๆคนไปชมวิวกันนะครับ
ประหยัด
แจกร้านแจกร้าน มาขอมั่ง ร้านร้านร้าน
ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ ขอตัวกินข้าวกันก่อนนะครับทุกคน
โอ้โหก็กูมดจอตังเลย
กินข้าวกินข้าว
พื้นที่ด้วยได้ไหม
ขยับวงให้ใหญ่ขึ้นหน่อย
เฮ้ย มา
เจ๊กลัวจะเป็นตีเลยกันเหรอ นี่อร่อยอร่อยมาก
ใครอยากได้
สองคนกับปลากระป๋องกี่ป๋องนะพี่
ยอด สามกระป๋อง
สามกระป๋อง
อร่อยมากนะครับนี่แหละคือมิตรภาพนะสุดยอดเลยเราจะร่วมเป็นร่วมไปด้วยกันนะ
อากาศตอนนี้
อร่อย
ร้อนมากอืมพวกเราก็จะได้ซดอะไรเย็นๆแบบนี้ตลอดนะครับ
ผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะครับทุกคนได้ยินเต็มๆเลยนะครับ
ไม่ต้องพูดแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
ตามน้ำ
กระเทียมหนึ่งบอกให้เตะ
ที่นี่มันร้อนเผ็ดก็สะใจจริงเลย
อืมอ๋อ这锅这啊
ก็ลอย
ที่เมื่อกี้บอกไม่เกมนี่หมายถึงอันไหน
อันเลย มา
อ่ะ ตักตักเกลือใส่นี่
อืม
เอาเหรอยังไม่เค็มเหรอ
ว่าแต่ที่ข้างเย็น
这样这毛啊，这啥？
อืมเยี่ยมมอที่ฉันนั่น
พริกเค็มเกินที่สุดยอดเลยป่ะ
โอ้โห
ขอแทรกด้วยได้ไหม
น่าอ่ะ
กินด้วยกินด้วย
อืมจับไป
โอ้โหจับเสือเบอร์ ก็ ก็ชิกาฮาเด
หา
หัวหายก็เออ โอ้สุดยอดเลยพี่ข้าวหมดหม้อเลย
ไม่เหลือครับ
ลาเป็นหน้ากอ
ข้าวได้หมดหมดแล้ว
นี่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 ระดับผู้จัดการนะครับทุกคนดูโอ้โห
เกลี้ยงครับบอกเลย
ตอนนี้ทุกคนก็กินข้าวกันจนอิ่มแล้วนะครับ
เตรียมตัวไปนอน
ก็เหลือน้องเป้กินเป็นคนสุดท้าย ประมาณนี้ นี่ก็เป็นที่นอนของผมกับน้องพางนะครับน้องพางก็นอนอยู่ ตรงนี้แล้วนะครับใส่ถุงนอนหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนครับ ออกไปดูบรรยากาศช่วงมืดๆแบบนี้ว่าเป็นยังไงแล้วก็แต่ละคนนอนตรงไหนบ้างนะครับผมไป แต่ออกนี่ต้องบอกเลยว่าลมแรงมาก ออกแล้วก็ต้องเปิด เต็นท์ด้วยไม่งั้นน้องพางนอนไม่ได้นะ ฟุตนี่ใส่รองเท้าก่อน น้องโจโฉก็ยังไม่ได้นอนนะครับ นี่เรามาดู ทางนี้กันนะ นี่จุดนี้โอ้โหนอนหาหัวมาทางนี้เหรอ นี่ น้องจอน น้องท็อต น้องฟอร์ด แล้วก็น้องวิน นอนตรงนี้ส่วน เปลตรงนู้นนี่ใครนอนเนี่ย ซังใช่ไหม อ๋อซังนอนตรงนู้นนะครับ ซันนะฮะชื่อไทย ชื่อมงเรียกว่าซัน นู่น ป๋อง แล้วก็ เป้แล้วก็น้องโจนะครับ นี่นอนนี่น้องมินอยู่ข้างล่างนี้ นี่เลย ไปชิดกันตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะนอนประมาณนี้ ข้าวของก็วางอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวทุกๆคนไปนอนนะครับแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับในค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่สามนะครับ วันนี้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ด้านหลังเลยนะครับ น้องพังแล้วก็พี่ตูนะครับ สองคนก็ช่วยกันทำอาหารนะครับ โหต้องบอกว่า เช้านี้นะครับลมแรงมากแล้วก็แสงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วด้วยนะครับ ที่ผมคิดไว้ก็คือวันนี้จะพาทุกๆคนขึ้นไปชมวิวนะครับ อยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็มองไปตรงนี้มองไปนี่รอบๆก็คือจะเป็น ลานกว้างเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก หินนะครับ แบบนี้ เต็มไปหมดเลยเป็นลานหินด้วยนะครับ อยู่กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ เหมือนทุ่งหญ้า ของต่างประเทศเลย โอ้ย อันนี้ก็ถูกแล้วนี่ครับ นี่ก็เป็นต่างประเทศเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ฝั่งไทยนะ อันนี้ก็เป็นของ ฝั่งประเทศสปป.ลาวนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมทริปในครั้งนี้ โอ้โห ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็สนุกมากๆด้วยนะครับ ที่ได้มาร่วม สำรวจป่าแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ก็ไม่ค่อยรู้ว่าจะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะครับ แต่พูด ได้เลยว่าผมชอบที่นี่เหมือนกันนะครับ โอ้โห เสียงผมก็อาจจะแห่ๆแบบนี้นะครับ เพราะ อืมเป็นที่สภาพอากาศด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เลยทำให้เสียงแห่ๆ แต่บอกเลยว่าลมเย็นมานี่ตอนเช้าๆนี่นี่หนาวมาก แล้วก็กลางคืนลมก็ตีทั้งคืนเลยเหมือนกันนะครับ ผมนอนในเต็นท์นะครับ ส่วนคนอื่นๆก็ นอนเปลบ้าง แล้วก็กางไฟชีตนอนนะครับ ทุกคนมีถุงนอนแล้วก็ <coughs> นอนกันแบบ นี้เลยนะครับ ขณะผมนอนในถุงนอนอากาศยังเย็นเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดู ว่าเป็นยังไงนะครับลมเวลาลมมานะ ก็จะเห็นประมาณนั้นนะครับ ผมยืนตรงนี้เงานู่นเลยนะครับ มาแล้วลมมาแล้ว แต่อันนี้ก็คือไม่แรงนะครับ เสียงลมมาจากทางนี้เลย ดังมากนะครับ เป็นลานกว้างแบบนี้เลย สวยงามจริงๆนะครับ
เอานะครับทุกคนก็ได้เวลาอย่างที่ผมบอกไว้แล้วนะครับว่า วันนี้จะพาทุกคนขึ้นมาชมวิวนะครับซึ่งจุดที่ผมมายืนนี้ ยังไม่ได้สูงสุดครับด้านบนนู้นเลย แต่จุดนี้คือผม บอกได้เลยว่าผมโคตรชอบนะครับบรรยากาศดีมากลมพัดเย็นๆแล้วก็คุ้มค่ากับการที่ได้มา ขึ้นเขาลูกนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่า เย็นสดชื่นมากๆแล้วก็บรรยากาศนี่สามารถเห็นมองกว้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแพนให้ทุกๆคนดูว่าเป็นยังไงนะครับ จากมุมนี้ก่อนเลย โอ้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่รอบๆนี้มันไม่ใช่ พื้นที่ล่างด้านล่างนะครับนี่คือบนยอดเขาสูงเลยนะครับ เป็นผาหินแบบนี้เลยนะครับพวกผมก็ขึ้นมา ชมวิวกันสี่คนนะครับ นู่นอยู่ฝั่งนู้นเลย บรรยากาศดีมากๆเลยรอบๆนะครับ ว้าวสุดยอดมาก และลมก็พัดเย็นตลอดนะครับ โอ้สุดยอดครับทุกคน สวยงามมาก บนนี้นี่สามารถชมวิวได้สวยๆเลยนะครับ หมู่บ้านที่พวกผม มาจอดรถไว้แล้วก็ขึ้นมานะครับอยู่กันด้านล่างนู้นเลย ไกลมากๆโอ้ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนู้นดีกว่านะครับจะได้มองเห็นวิวเยอะๆแล้วก็กว้างๆด้วยสวยๆงามๆ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ โห ที่ทุกคนเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับขาวๆตรงนู้นเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ว้าว ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าครั้งจะได้มายืนถึงจุดๆนี้นะครับทุกคน นู่นแม่น้ำโขงยาวๆนี่ครับไกลๆเลย นี่ก็จะเป็นเหมือนกับ ผาตัดเลยนะครับ ไกลมากส่วนหมู่บ้านที่พวกผมมาจอดรถทิ้งไว้นะครับ อยู่ด้านล่างนี่นี่เลยหมู่บ้านนี้เลย โอ้โห ไกลไม่ไกลทุกคนก็ดูสิครับ ใช้เวลา สองวัน สามวันเลยนะครับสามวันสองคืนนะครับเพราะว่ารอบแรกเรามาเราก็มานอนอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับด้านล่างนี้เลยป่าป่าแถวด้านล่างนี้นะครับแล้วเมื่อวานเราก็ใช้เวลาทั้งวันเพื่อที่จะขึ้นมาถึงบนนี้นะครับ ก็มาพักจุดที่ผมถ่ายทุกๆคนดูนะครับบนเขาสูงสุดนี้เลย และวันนี้ก็พาทุกๆคนมาชมวิวจุดสูงสุดนี้นะครับ บอกเลยว่าลมก็ตีแรงนะครับเข้าใกล้ตรงนี้ก็เสียวๆด้วยนะครับอาจจะเดินไกลๆหน่อย โอ้โห วิวแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคน จุดที่ผมมานั่งนี้นะครับก็บอกเลยว่าเสียวแล้วก็สูงสุดๆนะครับ โอ้โหหวาดเสียวมากทุกคนมองลงไป อู้ นี่ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของทริปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคนเห็นการมาเข้าป่าที่ลาวที่นี่ของผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกผมทุกๆคนครับพวกผมจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆของแต่ละคนแต่ละแบบแต่ละสไตล์นะครับทุกคนได้รับชมนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวทุกๆคนไปเพียงเท่านี้เลยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.